สวัสดีครับวันนี้อมเอมาปลูกหอม
สวัสดีครับ โอ้ปลูกหอมกับยายไง
ใช่
โอเค นี่ครับหอมกองเต้ไปเที่ยวบ้านย่ามา ก็เลยได้ต้นหอมมาเป็นแนวละจ้า มันคือหอมแบ่งนะจ๊ะ หอมแบ่งกินดอกจ้ะ ออกดอกทั้งปีเลยจ้า อันนี้จะเป็นดินร่วนนะจ๊ะ
อันนี้อะไร
อันนี้จะเป็นขี้เถ้าถ่าน ดินจากขี้เถ้าถ่าน
อันนี้อะไร
อันนี้ก็คือเราดินขุยไผ่ ดินขุยไผ่มีขี้ด้วงด้วยนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือดินจากการหมักปุ๋ย
มันมีอะไรอ่ะ
มัน ก็หมักด้วย
อะไร
อ๋อ นั่นแหละ นี่แหละเขาเรียกขี้ด้วง
อันนี้ไข่ให้
มันจะเป็นก้อนนั่นแหละ ด้วงมันกิน มันย่อยสลายแล้วมันก็ถ่ายออกมา
อันนี้เอาขึ้นบ้างไหม
ฮะ
ขึ้นบ้าง
นั่นอันนั้นก็ใช่ จากขุยไผ่มันก็มีขี้ด้วงด้วยเป็นก้อนๆนะครับ
ทำไมมันมีเยอะ
ก็มันก็กินเยอะมันก็มีเยอะละครับ
มีอะไรเนี่ย
แล้วก็นี่ด้วยนะจ๊ะ ขุยมะพร้าว
อันนี้อะไร ปุ๋ย
ขุยมะพร้าวมันอยู่ข้างล่างยาย
หมูมะพร้าวให้ไหม
ยายเอาไว้ข้างล่างเดี๋ยวยาย
ทำไมมันจีบิน
จะเทผสมกันนะจ๊ะ
ปะผมมันอะไรมาอะไร
ได้เอาไปปลูกในกระถางนะครับ แล้วยายจะเทดินผสมกันนะจ๊ะ
แค่ดิน
เทดินผสมกัน ผสมดินก่อนนะครับ
ก็เอาอะไรเห
โอ้ก็เต้ก็มีขั้วน้อยนี่ ช่วยกันช่วยกัน
ทำไมมันไม่ไหลลง
ก็ไหลลงนี่ไง
ไป
อ้าวนี้ก่อนยายจะเทแล้วครับ
มันเป็นดินอาย
ดินร่วนปนทราย
มันมีไข่ไหม
เทอย่างละครึ่งนะอยู่ตรงโน้นก่อนอยู่ตรงโน้นเดี๋ยว มันจะเข้าตานะ
เอาทำอะไร
แล้วมันก็จะ เดี๋ยวจะเข้าตาแล้วมันก็จะเจ็บตาละครับ
เดี๋ยวหางมันเข้าจมูก ใช่ไหม
ครับ อ้าวเสร็จแล้วนะหาอะไรมา นี่ เอาค่อยผสมกัน ตอนนี้ก็คือผสมดินให้มันเข้ากันนะจ๊ะ คนไปให้ทั่วจ้า เดี๋ยวมันก็จะผสมกันเอง ผสมดีแล้วเราก็เอาไปใส่กระถางนะจ๊ะ ใส่กระถาง ไม่ต้องใส่เต็มจ้าให้มันเหลือที่ว่างเอาไว้เติมปุ๋ย เติมดินอีกด้วยจ้า นี่ยังไงละจ๊ะ ใส่แบบนี้ละจ้า แล้วก็ไปรดน้ำ เดี๋ยวเรามาเตรียมต้นหอมกันไหม
ยำ
ฉันก็จะไปค่อยแยกมาทีละกอละกอนะจ๊ะ แล้วเราก็จะไปเอาใบมันออกจ้ะ ให้มันเหลือแค่นี้ก็พอ
ให้เอ๊ะช่วยไหมคะ
ครับ ได้ต้นพันธุ์แล้วก็เอาไปแยกปลูกในกระถางเลยจ้า
อมเอ๊ะบุญได้ไหม
อุ้ยคนขยันจ้ะ นั่งดูก็ได้จ้ะ ให้กำลังใจยายเนาะ เดี๋ยวยายจะปลูกก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะค่ำจ้า
อมเอ๊ะอยากช่วยคะ
โอเค กองเต้คนเก่ง เดี๋ยวกองเต้ค่อยปลูกวันหลังนะจ๊ะ วันนี้ยายรีบจ้ะ เดี๋ยวมันจะมืดเนาะ นั่นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วจ้า นี่ แต่ต้นพันธุ์ก็ยังเหลือนะจ๊ะนน เดี๋ยววันหลังจะหากระถางปลูกเพิ่มอีกจ้า วันนี้ขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
อาวันค่ะ
ครับผม